อ่ะผมดูปุ๊บผมรู้ปั๊บระหว่างเมียน้อยกับเมียหลวงนี่แตกต่างกันลิบลับ
นี่คุณสามารถแยกได้ระหว่างเมียน้อยเมียหลวง
ใช่ครับ
เอ้าอย่างเมียน้อยสังเกตยังไงว่าเป็นเมียน้อยอ่ะ
สังเกตง่าย
เมียน้อยสังเกตยังไง
พวกเมียน้อยนี่จะขี้เร
เออ
จะเอวบางร่างเล็ก
อ่าฮะ
จะผอมๆเหมือนกับอดอดอยากอยาก
นั่น
แล้วแต่งตัวก็ไม่เป็นนะเมียน้อยอ่ะ
เมียน้อยแต่งตัวเป็นไง
นุ่งกางเกงยีนเอวต่ำๆ
อ่าฮะ
ใส่เสื้อสายเดี่ยว
เออ
หนีบผมตรงๆ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เป็นเมียน้อย
อ๋อเหรอ และอย่างเมียหลวงสังเกตยังไงว่าเป็นเมียหลวง
เมียหลวงก็จะต้องแก่
แก่
อ้วน
อืม
เตี้ย
เออ
ชอบใส่แว่นและไดผม
โอ้โหหลายโต๊ะโอ้ยตบมือชอบใจโอ้ยตบมือชอบใจ
โต๊ะนู้นยังไม่ใช่นะนี่โต๊ะทางด้านนี้นี่นายกสมาคมเมียหลวงแห่งประเทศไทย
นี่คุณกล้าฟันธงโต๊ะข้างหน้าว่าเป็นนายกสมาคมเมียหลวงแห่งประเทศไทย
ครับผม
คุณรู้ได้ไง
มึงลองคิดดู
ทำไม
ถ้าเมียน้อยมึงแก่ขนาดนี้เมียหลวงไม่นอนคุยกับลากมะม่วงไปแล้วเหรอ โอ้ขอบคุณเสียงปรบมือ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมฮะ
ยศใหญ่ด้วย
ตำรวจ วันนี้ท่านมาร่วมงานนะฮะ <laughs> ท่านคงไม่ได้กลับมือเปล่าแล้วครับท่าน
มีของชำร่วยเหรอ
มีผู้ต้องหาติดมือท่านด้วยครับ ครับผม
จะบ้าเหรอบอล
อันนี้ผมถามเพื่อความรู้อันนี้ถามเพื่อความรู้ถ้าสมมุติ มีกัญชาในรองเท้าผิดกฎหมายไหมครับ ผิดไหมฮะอ๋อผิดเหรอมีกัญชาในรองเท้าผิดกฎหมายอ๋อ
บอลบอลบอล มึงอย่ามองกูแบบนี้จะทำให้ท่านเขาสนใจกูไปด้วย
ก็ถามดูอะทำไมอะ
ท่าน
ว่ามีนี่ของใครอะ
จะโอ้
ไอ้ของใครอะนี่ของใครไม่เป็นผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้ผมถาม ของใคร
เนี่ย
เอาแล้วมึงเอ้ย
บอลบอล
<laughs>
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
นี่อะไรอ่ะ
สาบานให้รถคว่ำตายไม่รู้จักจริงๆ
คว่ำไปเลยเพราะกูมารถมึง มึงจะคว่ำโค้งไหนเอาปลอดภัยไปคว่ำแถวบางน้ำผึ้งดีกว่า
ทำไมอ่ะ
บ้านเราอยู่นั่น ไอ้เหี้ยออกนอกพื้นที่แล้วเรียกผิดเรียกถูก
ขอให้พี่น้องที่มาในงานนี้นะครับ ปีนี้ขอให้ท่านร่ำรวยมีเงินเป็นพันๆล้านเลยนะครับ
สาธุ
โอ้โห สาธุกันใหญ่เลย พี่อวยพรว่าไง
ให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นพันๆล้าน
ทำไมพี่ไปอวยพรให้เขาเยอะขนาดนั้นน่ะ ทำไมพี่ไม่เก็บไว้เองบ้าง พี่ไปอวยพรให้เขาเป็นพันล้านจะบ้าเหรอนี่เขามากันกี่ร้อยคน คนละพันล้านพี่จะเอาที่ไหนให้เขา
มันเป็นคำสมมุติ
เอ้าแล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาพี่รับผิดชอบไหวเหรอ พันล้านเนี่ยโต๊ะหนึ่ง10 คนนี่ก็หมื่นล้านพี่จะเอาที่ไหนทำไมพี่ไม่เก็บไว้ซื้อยาเบาหวาน
กูอวยพรไปก่อน
พี่อวยพรส่งเดชได้ไงมันเยอะเกินไป
กูสมมุติ
แล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาพี่จะเอาที่ไหนให้เขาอ่ะ
มันเป็นคำอวยพร
มันเงินเยอะมาก
เออก็ได้เอาไปคนละ10 บาทพอ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไก่เฮียนี่เขาไม่ให้อ่ะ
อ้าว